ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอสวัสดีพี่น้อง ทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อมื้อนี้ก็พอผมอีกแล้วกับทีมงานย่านผีครับผม ก็ มื้อนี้ผมสิมาเฮ็ดเบ็ด ไอ้เบ็ดปลาคอใหญ่ครับ ในการเฮ็ดเบ็ดปลาคอใหญ่ครับนี่ครับเฮาก็ต้องเฮ็ด ไอ้ก่อนสิใส่เบ็ดใส่ไล่เบ็ดเนาะครับเนาะ ใส่เบ็ดเบอร์1ถึงเบอร์3ครับใส่เบ็ดกบก็ได้เบอร์1ถึงเบอร์3กาละครั้งครับ นี่ครับพี่น้อง เฮาก็ กลับไล่กันด้วยครับพี่น้องเอ้ยนี่เฮาก็ดึงกันมาเฮาก็กลับกัน เราเฮ็ดให้มันอยู่แน่นๆบ่ซั่นมันขาดปากเด้อพี่น้องเอ้ย ครับมันขาดปากเลยพี่น้อง เฮาก็เฮ็ดจัก 2-3 รอบครับผม ครับเฮาก็ดึงแน่นๆหรือสิเอาปากกัดเลยครับ ล็อกมันไว้เฮาก็เอาไฟลน พี่น้องมันได้มากก็สิแน่นจังซี่พี่น้องแน่นแห้ง แล้วก็ผมก็เซ็ตตัวนี้ พี่น้อง เบ็ดผมก็เซ็ตกันไว้เด้อพี่น้องนี่เฮ็ดกันมันไว้ สองอันนี่ ผมก็สิล็อก กลับกันพี่น้องนี่ กลับกัน มื้อแรกนี่ก็ทีมงานย่านผีว่าสิไปใส่เบ็ดไอ้ปลาคอใหญ่ใส่เหยื่อโบกอีกครับจักรอบนึงตัวนี้กลับกันครับ ก็พากันหาเขียดได้บางคืนแล้วพูดละ 2-3 โล ว่าสิไปลองเบิ่งอีกเบิ่งเป็นจังไดนัดกันไว้แล้วครับทีมงานย่านผีเฮา นี่ครับมันล็อกกันไว้เด้อ นี่ครับมันได้มากเป็นจังซี่ครับพี่น้อง ไฟรถไหวพี่น้อง ครับ กลับไปใส่เบ็ดด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ มือแรง อยู่ทางใดกะมาเด้อ สิพาไปลองเบิ่งจักคืนหนึ่งเบ็ดปลาเงียบกเงียลูกกบหน่อยครับ ล็อกใส่กันเด้อพี่น้องนี่ ดึงแน่นๆ นี่ตัวเฮ็ดก่อนพี่น้องนี่ตัวเฮ็ดก่อน นี่ เฮ็ดแล้วก่อน กะตัวนี้ก็บ่ทันแล้วครับพี่น้องแต่ว่าสิยังนั่งเฮ็ดให้มันแล้วมื้อนี้แหละ บ่เกินชั่วโมงหรอกครับพี่น้อง นี่คือเบ็ดปลาคอใหญ่เด้อพี่น้องใส่เบอร์1ครับนี่พี่น้องนี่ เบอร์1ถึงไอ้ตัวนี้เบอร์2อันนี้เบอร์3ครับนี่ ใส่เบอร์1บ่เกินเบอร์3เด้อครับพี่น้องแต่เป็นเบ็ดกบกับเบ็ดปลา แต่เงียโบก อ่ะจังได๋กับมื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้ผมก็ขอลาเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ก็อย่าลืมทีมงานย่านผีเด้อพี่น้องมื้อแรกนี่สิมีอีกคลิปมาให้เบิ่ง ก็พูดแล้วมื้ออื่นยังพอกันกับทีมงานย่านผีเงียโบกเงียลูกกบเฮา มื้อนี้ก็ขอลาสำหรับเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามทีมงานย่านผีเด้อพี่น้อง